สวัสดีนะคะ จากพันล้านนกหงส์หยกเชียงใหม่นะคะ เราก็มาดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือพ่อนกนะคะ นี่พ่อนกนะคะกำลังวิ่งเลย จะมืดนิดนึงนะคะ ส่วนตัวนี้แม่นกหน้าเหลืองนะคะ นี่นะคะ คอกนี้ได้ลูก3ตัวนี่นะคะ3ตัวนะ3ตัวนะคะ ได้แม่ทุกอย่างเลยนะคะ ได้เป็นสี normal นะคะ ได้แม่ทุกอย่างเลย แต่ไม่ได้หน้าเหลืองแม่ ไปได้หน้าขาวพ่อนะคะ นี่นะคะพ่อแม่นกนะคะ นี่นะคะ เรา เก็บบันทึกไว้นะคะ จะได้รู้ไว้ศึกษานะคะนี่ลูกนกนะคะ ว่า พ่อแม่ผสมแล้วสีไหนสีไหนได้อะไรบ้างนะคะ นี่ลูกนกนะคะ3ตัวนะคะ สมบูรณ์อ้วนท้วนนะคะ กินเก่งมากนะคะ น้องกินเก่งมากๆ ใช่ไหม เอ้ยน้องกินเก่งนะคะ เนี่ย3ตัวกินเก่งมากๆ เดี๋ยวเราก็จะจับแยกไปไว้กรงรวมแล้วนะคะสำหรับลูกนก เราก็จะเหลือพ่อนกกับแม่นกไว้ต่อนะคะ เราจะมาลุ้นคอกที่2กันต่อนะคะ เนี่ยนะคะ สีของพ่อแม่นกนะคะ ซ้ายมือคือแม่นะคะ ขวามือคือพ่อนกนะคะ เก่งนะคะ พ่อแม่นกคู่นี้ขยันป้อนนะคะ ลูกอ้วนมากเลยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ นกหงส์หยกพันล้านเชียงใหม่นะคะ นี่ สู้กล้องด้วยนะคะ ไม่กลัวเลยนะคะ